มารอบนี้เรามาตัดทรงมันเล็ตกัน หรือลากไซนั่นแหละง่ายๆ เรียกบ้านๆลากไซ นะหรือ คนที่เขาวัยรุ่นศัพท์ใหม่เขาจะเรียกว่า ทรงมันเล็ตนะครับ ก็ช่างใหม่ก็ตามให้ทันนะ เพราะว่าลูกค้าอาจจะสั่งหลายรูปแบบ บางทีก็บอกเอาเปิดปกในอะไรนะครับ ก็ พยายามสื่อสารกับลูกค้าให้เข้าใจที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกัน อันนี้เรามาตัดทรงมันเล็ตก็คือลากไซ เก็บผมด้านบนไว้ ด้านข้างจะตัดเปิดต่ำ นี่ ที่จริงเต็มทรงมันก็อาจจะกลางหรือ สูงก็ได้ แต่ลูกค้าบอกเอาต่ำ นี่ต่ำก็เห็นรอยเดิมที่ผมตัดไว้รอบที่แล้วนั่นแหละ ลูกค้าเอาบอก เอามันเล็ตต่ำเหมือนเดิม ไม่ยกสูง ด้านหลัง ไม่เอาออกเลยนี่นะครับ ก็ไม่มีการซอยบางอะไรทั้งสิ้น คือปล่อยหมดเลย ก็คือจะเลี้ยง ลากไทรแล้วก็ด้านบนให้ยาวไปเลย ปล่อยธรรมชาติไป นี่ การตวัด ถ้าตัดต่ำผมจะผมจะกระดกปัตเตอร์เลียนแบบนี้นะครับ ถ้าต่ำๆนะ แต่ว่าถ้าเป็น รองทรงสั้นหรือว่ารองทรงสูงผมจะไถยกไปทั้งท่อนแขนเหมือนที่ผมบอก คือจะไม่ตวัดแบบนี้ ถ้าตวัดแบบนี้ก็คือจะเป็นรองทรงกลางหรือ รองทรงต่ำนะครับ นี่เพราะว่าเราจะไถตรงขึ้นไปทั้งท่อนแขนไม่ได้ เพราะว่าเราต้องตวัดอยู่ที่ข้อมือ ถ้าท่อนแขนก็คือผมจะไถสูง คือจะไม่ตวัด จะไม่ใช่จะไม่ใช้ ช่วง ข้อมือด้านล่างตวัดแวบแวบแวบแบบนี้นะครับ คือจะไถยาวพรวดขึ้นไปเลย แต่ว่าอันนี้เอาต่ำก็ตวัดต่ำแบบนี้นี่ หรือบางท่านอาจจะใช้เป็นหวีเล็กก็ได้ หรือบางท่านอาจจะใช้เป็นหวีเล็กก็ได้นะครับ ถ้า ไม่ถนัดฟันรอง ถ้าไม่ถนัดหวีรองแบบนี้ ก็ตรงนี้ลูกค้าบอกไม่ ไม่เอาออกนะ ลากใส่ไม่เอาออกเลยนี่ ก็อ่ะเลี้ยงเก็บให้ลูกค้าไป ต้องย้ำๆสักหน่อยนะครับ นี่อย่างนี้ตวัด อ่ะทีนี้เราก็เปลี่ยนเครื่องปัตเตอร์เลียนด้วย นี่ผมก็ใช้หลายเครื่องทำงานคนละหน้าที่นะ ห <laughs> ลายท่านบอกว่าเอาปัตเตอร์เลียนไปทำไมมันร้อนเร็วเนาะ มันก็ร้อนเร็วครับ เพราะท่านใช้เครื่องเดียวแต่ว่าตัดตลอดกว่าจะจบหัวนะมันร้อนนะครับ หลายละเครื่องละหลายหลายพันมันก็ร้อนนะครับ ด้านข้างนี่เราใช้ขูดลงก็ได้นี่แบบนี้ แต่ช่างใหม่ให้แนะนำให้จับสองมือนะ แต่พอดีผม พอดีติดกล้องอยู่ก็เลยต้องใช้มือเดียวนะครับ อีกมือหนึ่งก็นี่ไม่ถนัด ยังติดกล้องถ่ายนะครับ มือใหม่ช่างใหม่ให้ประคองสองมือ เพราะว่ากันสั่น ไม่ใช่ไม้กันสั่นเซลฟี่ <laughs> กันมือสั่นเดี๋ยวจะไปแควกเอาผมด้านข้างลูกค้ามันจะกลายเป็นทรงอื่นหรือไม่ไออาจจะได้ไถขึ้นนะ ถ้าเกิดพลาดนะครับ ต้องจับสองมือประคองกันมือสั่นนั่นเอง ถ้าจะใช้แบบการขูดลบเหลี่ยมนะ ก็มีหลายเทคนิค นี่ถ้ามันบาน ถ้ามันนูนก็ขูดก็ได้ ขูดก็จะช่วยในเรื่องของ การบวมด้านข้าง หรือ เป็นการลบเหลี่ยมไปในตัว นี่ ถ้าไม่ได้ก็เอาหวีมาเก็บมาลบก็ว่ากันไป แล้วแต่จะ มีวิธี ไม่มีตายตัวนะครับ แล้วแต่ถนัดนี่ การตัดผมก็เหมือนที่ผมเคยพูดไว้อาจจะตัดเป็น หัวที่เจ็ดสิบอาจจะตัดเป็นหัวที่ร้อยอาจจะตัดเป็นหัวที่ร้อยห้าสิบกว่าจะเจอแต่ละจุด แต่ละเทคนิคนะครับ หมายถึงว่าโอ้แม่งเออทำแบบนี้ก็ได้นี่หว่าอะไรประมาณนี้นะครับ แบบที่แบบตัดไปตัดมาก็เผลอไปทำแบบนอกกรอบก็อ้าวเฮ้ยแบบนี้ก็เออก็ได้นี่หว่าอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ลองดู อ่ะก็มาทำการกันให้ลูกค้านี่เห็นไหม คือแบบ ยังไงดีไม่มีพิธีรีตอง ตัดแบบ ไม่มีการพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับเอาแบบพอดูได้แล้วก็จบงาน นี่ก็กันอันนี้เป็นกันขอบเจ็ดสิบปี กันขอบเจ็ดสิบปีรุ่นนี้แบตเตอรี่ทนนะครับผมก็ใช้ในร้านจริงบางท่านหลายท่านว่าเอ๊ะ อาจารย์ขายอย่างเดียวใช้หรือเปล่าใช้จริงนะครับรุ่นนี้ก็ใช้ นี่ใช้ ตอนแรกผมก็ใช้เป็นรุ่นห้าศูนย์หนึ่งเจ็ดก็ใช้ใช้ทุกรุ่นนะครับผมจะใช้ไม่นานนะ เพราะว่าผมเป็นคนขายเองแล้วก็จำหน่ายเองก็ จะไม่ใช้อุปกรณ์นานอ่ะอย่างมากก็น่าจะ ห้าถึงเจ็ด เดือนก็เปลี่ยนนะครับก็เปลี่ยน รุ่นนี้แบตเตอรี่ทนนะครับนี่รุ่นเจ็ดสิบปีเนี่ยคือแบบไม่ได้อยากขายจะซื้อไม่ซื้อก็ไม่ได้ว่านะแต่ว่ารุ่นนี้ผมว่า ผมชาร์จครั้งเดียวก็ใช้จนค่ำเลยนะครับก็ไม่ได้ ก็ไม่เห็นแบตจะอ่อน หรือยังไงนะครับ เซฟนะก็ด้านข้างก็จะประมาณนี้นี่กัน กันไม่ต้องไม่ต้องกันครับไปลึกมากก็ได้เวลา เวลาขนหรือว่าผมที่เกิดใหม่เป็นตอเยอะนะครับก็เอานี่ก็พอเห็นคมชัดแล้วแหละ อ่ะนะครับก็ มามุมนี้หน่อย จิ๊บนี่ ตีโค้งหลังใบหู นี่ ช่วงตีโค้งระวังฟันอีกอีกข้างหนึ่งด้วยนะครับมันจะไปโดนผมนะครับ นี่นี่นี่ให้ระวังด้วยนะครับนี่นี่ตรงปลายด้านบนนะครับ เพราะว่าช่างใหม่พลาดเพราะว่าจ้องดูแต่ว่าจะให้เส้นคมชัด <laughs> จะให้เส้นมันมาเชื่อมต่อกันที่เรากันไว้จะให้มันไม่เบี้ยวอะไรแบบนี้แต่ลืมดูด้านบนนะครับมันแขวกเอาด้านบนผมลูกค้าแหว่งได้เหมือนกันเนาะ อ่ะทีนี้เราก็จะมาทำการ ปล่อยผมด้านบนลงดูว่าจะเป็นยังไงนี่ แววนะครับปล่อยลงแล้วนี่เป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นมันเล็ดนะครับหรือว่ารากไทรนะครับ หรือหลายลูกค้าก็พูดกันหลายว่าลองทรงต่ำรากไทรนะครับอาจจะงงแต่ว่าเราต้องจับจุดให้ได้นะ อาจจะเป็นเปิดปกรากไทรด้านในตัดต่ำอะไรเขาก็ว่านะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นช่างเขาก็อาจจะ อ่าอันนี้ก็มีปกลูกค้าบอกว่าเอาให้วิด เอาให้วิดวิดใบหูหรือเอาให้ พ้นหลังใบหูอ่าว่างั้นนี่ หัวนี้ก็ผมจะไม่ใช้กรรไกรซอยนะครับ ผมก็จะใช้ปัตเตอร์เลียนขูดเอา นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับก็คือ ขูดเอาหรือใช้ฟันเหวี่ยง เหวี่ยงนะครับ เห็นจะเห็นนะครับว่าเหวี่ยงเฉียงนี่ นี่จะไม่จะไม่ซอย ผมไม่ใช้กันปลาซอยนะครับ บางทีก็ซอยบางครั้งก็ใช้ ปัตเตอร์เลียนนะครับ ถ้างานไม่หนักมากก็ใช้ปัตเตอร์เลียนเหวี่ยงขูด ผมก็จะ ขาดและเรียงตัวสั้นๆยาวๆสั้นๆยาวๆลงมา ก็ได้เหมือนกันนี่ นี่อ่ะ ก็โอเคละละพอดูได้เอามาฝั่งทางด้านนี้นะครับ ก็ คือจะเอาด้านนี้ก็โอ้ยังไม่ปล่อยนะ <laughs> ยังไม่ปล่อยผมลงโทษทีนึกว่าทำไมสูง นี่ เช็คผมดู เออ ผมลูกค้าข้างนี้อาจจะเป็นหมุนนิดหน่อยข้างนู้นลงดีแต่ว่าข้างนี้ มีการหมุนนิดนิด เพราะฉะนั้นการหมุนผมของลูกค้าก็อาจจะเอาขึ้นเยอะไม่ได้ เอาขึ้นนิดเดียวก็จะลอยตัวขึ้นเยอะกว่าข้างนั้นนี่เห็นไหม อ๋อนั่นนั่นเริ่มสูงแล้วเริ่มสูงแล้วให้ระวังด้วยดูสังเกต ว่าผมแต่ละข้างจะหมุนไม่เท่ากันนะครับบางข้างก็ผม ล้มตัวลงดีสวยอีกข้างหนึ่งมาหมุนซะงั้นนะครับก็ดูกันด้วยนะ ถ้าเราไปเอาขึ้นเยอะมันก็จะกลายเป็นสูงกว่าฝั่งนั้นอีกที่จริงไม่ได้สูง ที่จริงเราไม่ได้ตัดขึ้นสูงแต่ว่า ผมมันโคนผมหรือ อ่าโคนผมมันหมุนทำให้ผมเด้งก็เหมือนเราตัดเยอะแต่เราไม่ได้ตัดเยอะนะครับ นี่ อ่ะก็ไม่มีการซอยนี่ก็จะเป็น มันเล็ดนะมันเล็ดข้างต่ำ นะครับ ส่วนด้านในที่ด้านข้างเราสามารถตัดได้เป็นกลางหรือเป็นสูงก็แล้วแต่ลูกค้า นะครับนี่ โอเค ด้านหน้าเดี๋ยวถามลูกค้าก่อนเป็นไง ได้ครับได้ไหม พอโอเคนะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ เก็บรายละเอียดก็จบกันไปสำหรับทรงมันเล็ดไม่มีท่ายากนะครับเอาแบบ พอดูได้นี่โอเคเลยนะครับ สำหรับท่านไหนที่เข้ามารับชมก้าวแรกสู่บาร์เบอร์เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับผมจะมีคลิปดีๆสอนเกี่ยวกับเรื่องตัดผม ขั้นพื้นฐานสำหรับช่างใหม่ให้นะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งครั้งด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยทรงมันเล็ดด้านหน้าด้านบนด้านหลัง ปล่อยหมดเลยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ อ่า นี่ เป็นยังไงครับก็ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ก้าวแรกคนละหนึ่งครั้งด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามสีแดงๆด้านล่างได้เลยครับ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ โอเค ส่งมาเลด